ขยับ
พบกันที่ลานชลีนะครับ
มายืน ลับลับมุมเฉลียง ทาง เปิดช่อง ที่บัญชร
เห็นนางหนึ่งนอนอยู่ในห้องของพระมารดาของตน
ไอ้ข้า ตะกอน เก็บกด ข้อสวม ใจเหี้ยม หักหรือโหด ผมเองก็หมด ทางเลี่ยง จะฆ่าแม่เลี้ยง อีวายร้าย เสียให้ มันตาย คา เตียง ตายเสีย อีพระกาวลี อย่ามีชีวิตอยู่เลยมึง
โอ้ ไอเวรเล่นซะแสบเชียว ไอ้เล็ก โอ้โหกูไม่เจ็บมึงผูกปมเลยเหรอ
ใครมันมาขี้แถวนี้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ฝากไว้ก่อนพวกมึง
มึงเล่นรองเท้าเลยเหรอ
ไอ้หนุ่ม มึงจะเป็นใครไม่สำคัญ แต่มึงกำลังจะฆ่าเมียกู วันนี้ มึงต้องตายด้วยมือกูนี่แหละ ว่าหน่อย ว่าหน่อย
ขอโทษความเคารพพระบิดา
ว่าน้อยว่าน้อยว่าน้อยมาเมื่อไหร่นะว่าน้อยมาเมื่อไหร่ว่าน้อยว่าน้อยมาเมื่อไหร่ มาของ
แม่ไอตัวนี้เลียแข้งเลียขาดีจริงๆ
ดีนะกระเพาะอย่างนี้แหละที่อยู่นาน
มาแล้วรางวัล
ขอบคุณนะครับ
ครับ
หมดจังครับหมดจังครับนั่งรอบเดียวเลยนะครับเพราะลุกยากเลยครับ
ลุกลำบากลุกแล้วเจ็บเข่า ขาไม่ดีอยู่
ฟ้าน้อย จะเสด็จกลับสู่เวียงวังทำไมบอกกับพ่อพ่อจะได้นำวอช่อฟ้าไปรับใช้สมพระเกียรติ
เสด็จพ่อยังเห็นฟ้าน้อยอยู่ใน สายพระเนตรของเสด็จพ่ออยู่อีกกันนั่นหรือ
ก็ใช่อะสิเจ้าเป็นลูกพ่อนี่
เมื่อย เมื่อยมาก
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อทำอะไรอยู่ รู้อยู่แต่แก่ใจ เสด็จพ่อมีเมียใหม่ ทำไมไม่ส่งข่าวให้ลูกได้รู้สักคำหนึ่ง เสด็จพ่อเคยลั่นวาจาว่าจะไม่มีเมียใหม่อีก
ใช่
และทำไมเสด็จพ่อทำเยี่ยงนี้
ก็พ่อ
ทำแบบนี้เสด็จเปรียบเสมือนเหยียบย่ำน้ำใจลูกเข้าใจไหม ไม่รักลูกแล้วเหรอเสด็จพ่อทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่รักลูกแล้วเหรอ
ขอบใจ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
แน่นอนเลยเดี๋ยวกู
เฮ้ยมาดีเลยมาดีเลย
ได้รางวัลจากเจ้าภาพกูให้หมดเลย
ใครจะให้แก
เจ้าภาพให้ เดี๋ยวเขาเห็นใจเขาให้เองเนี่ย
เหรอ
ตอนนี้เขายังไม่เห็นใจ
อยากได้เหมือนกันจากเจ้าภาพอะ
ลูกพ่อเป็นคน